บทสาธยาย เรื่องอานิสูตร กลองธรรมถูกซ่อมแซมจนเนื้อแท้แห่งพุทธพจน์เลือนหาย เจริญพร ญาติโยมทั้งหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอาอานิสูตร พระสูตรที่เจ็ดแห่งโอปัมมสังยุตมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้นับเป็นหนึ่งในพระสูตรที่สำคัญที่สุด และสร้างความสะเทือนใจให้แก่พุทธบริษัทอย่างถึงที่สุด เป็นพุทธธรรมนายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ถึงความเสื่อมแห่งพระสัทธรรมในอนาคตกาล เป็นอุปมาที่ลึกซึ้งและเจ็บปวด เพื่อเตือนสติให้เราทั้งหลายตระหนักถึงภยันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระศาสนา ที่มิได้มาจากศัตรูภายนอก แต่มาจากความเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่จะทำให้เนื้อแท้แห่งคำสอน ค่อยๆเลือนหายไป เหลือไว้เพียงเปลือกที่ถูกสร้างขึ้นมาทดแทน เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คืออานิสูตร แปลว่าพระสูตรที่ว่าด้วยลิ่ม คำว่าอานิหมายถึงลิ่ม สลัก หรือหมุดที่ใช้ตอกเพื่อยึด หรือซ่อมแซมสิ่งของที่แตกร้าว คำสำคัญในเรื่องราวคือคำว่าอานากะ ซึ่งเป็นชื่อของกลองศึก หรือตะโพนศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ทสารหะ และหัวใจของการเปรียบเทียบ อยู่ที่คำสองกลุ่มคือ ตถาคตภาสิตา คือคำที่พระตถาคตตรัสไว้ ซึ่งมีลักษณะลึกซึ้ง เป็นโลกุตระ และว่าด้วยสุญญตาธรรม กับคำว่ากวิกตา หรือสาวกภาสิตา คือคำที่กวีแต่งขึ้น หรือสาวกกล่าวไว้ ซึ่งมีลักษณะไพเราะด้วยถ้อยคำอักษรที่วิจิตร หัวใจของพระสูตรนี้คือ การใช้อุปมาเรื่องกลองที่ถูกซ่อมด้วยลิ่ม เพื่อทำนายว่าในอนาคต พระธรรมวินัยอันเป็นแก่นแท้ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ จะค่อยๆถูกละเลยและเลือนหายไป โดยมีคำสอนที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ ซึ่งแม้จะไพเราะน่าฟัง แต่ขาดความลึกซึ้งเข้ามาแทนที่ จนในที่สุดเหลือไว้เพียงโครงสร้างของคำสอนใหม่ๆ แต่เนื้อหาดั้งเดิมที่เป็นพุทธพจน์ได้อันตรธานไปสิ้น เรื่องราวในพระสูตรนี้คือพุทธธรรมนายอันน่าสังเวชใจ ณ พระเชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคได้ทรงเล่าเรื่องในอดีตกาลว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ตะโพนชื่ออานกะ ของเหล่ากษัตริย์ทสารหะได้มีอยู่ เมื่อการเวลาผ่านไป หน้ากลองเกิดปริแตก พวกเขาก็ได้นำลิ่มอันใหม่มาตอกซ่อมแซมไว้ เมื่อส่วนอื่นแตกอีก ก็ตอกลิ่มซ่อมอีก ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงสมัยหนึ่ง เนื้อไม้เก่าดั้งเดิมของหน้ากลองนั้นได้อันตรธานหายไปสิ้น เหลือไว้เพียงโครงสร้างที่ประกอบขึ้นจากลิ่มที่ตอกซ่องเข้าไปใหม่เท่านั้น จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงเชื่อมโยงอุปมานี้เข้ากับอนาคตของพระศาสนาว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในอนาคตข้างหน้าจักมีภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีผู้แสดงพระสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้เอง ซึ่งมีเนื้อหาลึกซึ้ง มีอรรถะอันลึกซึ้ง เป็นโลกุตระ และประกอบด้วยสุญญตาธรรม พวกเธอกลับจากไม่ปรารถนาฟัง ไม่เงี่ยโสตลงสดับ ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ และไม่คิดว่าธรรมะเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ควรเล่าเรียนศึกษา แต่เมื่อมีผู้แสดงพระสูตรที่กวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกรองที่ไพเราะ มีตัวอักษรและพยัญชนะที่วิจิตร เป็นคำสอนจากภายนอก เป็นคำกล่าวของสาวก พวกเธอกลับจักฟังด้วยดี จักเงี่ยโสตลงสดับ จักตั้งจิตเพื่อจะรู้ และจักสำคัญว่าธรรมะเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ควรเล่าเรียนศึกษา ดูกรภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล พระสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้อันลึกซึ้ง จักค่อยๆอันตรธานหายไป แล้วพระองค์จึงได้ทรงประทานข้อปฏิบัติเพื่อเป็นทางแก้ไว้ว่า เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อมีผู้กล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ เราจักฟังด้วยดี จักตั้งจิตเพื่อจะรู้ และจักสำคัญว่าธรรมะเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ควรศึกษา พระอรรถกถาจารย์ ได้เล่านิทานที่มาของกลอง อานกะไว้อย่างพิสดารว่า กลองใบนี้ไม่ได้ทำจากไม้ธรรมดา แต่ทำมาจากก้ามปูยักษ์ในป่าหิมพานต์ ปูยักษ์ตนนี้ดุร้ายมาก คอยจับช้างกินเป็นอาหาร จนกระทั่งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นทยาช้างได้มาปราบลงได้ ก้ามปูข้างหนึ่งลอยตามน้ำมา จนไปติดอวนของกษัตริย์ทสารหะ เมื่อนำมาทำเป็นกลอง ปรากฏว่าเสียงของมันดังกึกก้องไปทั่วพระนครไกลถึงสิบสองโยชน์ จนสามารถใช้เป็นกลองเรียก ที่มาของชื่ออานกะ ได้ให้ผู้คนมาชุมนุมกันได้ แต่เมื่อเนื้อปูเดิมผุพังไป และถูกซ่อมด้วยลิ่มที่ทำจากทองหรือเงิน เสียงที่เคยดังกังวานสิบสองโยชน์ก็ค่อยๆแผ่วลง จนสุดท้ายแทบจะไม่ได้ยินแม้แต่ในศาลา นี่คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบ ว่าเมื่อเนื้อแท้ของธรรมะหายไป พลานุภาพของธรรมะก็จะเสื่อมถอยลงไปด้วยฉันนั้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือดังต่อไปนี้ หนึ่ง แก่นธรรมสำคัญกว่าเปลือกแห่งภาษา นี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุด พระพุทธศาสนาที่แท้จริง นั้นอยู่ที่เนื้อหาอันลึกซึ้ง คือเรื่องอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท อนัตตา และสุญญตาธรรม ซึ่งเป็นธรรมะที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์โดยตรง แต่ในอนาคต ผู้คนจะหลงไหลในรูปแบบ คือความไพเราะของภาษา ความวิจิตรของถ้อยคำ และเรื่องเล่าที่สนุกน่าติดตาม จนละเลยแก่นสารที่แท้จริงไป นี่คือภยันตรายที่พุทธบริษัททุกยุคทุกสมัยต้องพึงสังวร สอง ความเสื่อมเกิดจากความพอใจในสิ่งตื้นเขิน พระสูตรนี้ชี้ให้เห็นธรรมชาติของปุถุชน ที่มักจะรักสบายและพอใจในสิ่งที่เข้าใจง่าย การศึกษาธรรมะที่ลึกซึ้งนั้นต้องใช้ความเพียรพยายามและสติปัญญาอย่างมาก แต่การฟังเรื่องเล่าที่ไพเราะนั้นให้ความเพลิดเพลินได้ทันที ความเสื่อมของพระศาสนาจึงมิได้เกิดจากใครมาทำลาย แต่เกิดจากอุปนิสัยของพุทธบริษัทเอง ที่เลือกจะบริโภคธรรมะที่ถูกใจ มากกว่าธรรมะที่ถูกต้อง สาม หน้าที่แห่งการพิทักษ์พุทธพจน์ พระสูตรนี้มิใช่แค่คำทำนาย แต่เป็นภารกิจที่พระพุทธองค์ทรงมอบหมายไว้ให้แก่คนรุ่นหลัง คือหน้าที่ในการศึกษา เล่าเรียน ทรงจำ และประกาศธรรมะที่เป็นตถาคตภาษิตให้ดำรงอยู่สืบต่อไป การที่เราหันกลับมาศึกษาพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นที่รวบรวมพุทธพจน์ดั้งเดิมจึง เปรียบเสมือนการช่วยกันรักษาเนื้อไม้เก่าของกลองธรรมใบนี้ไว้ ไม่ให้ถูกแทนที่ด้วยลิ่มแห่งคำสอนที่ปรุงแต่งขึ้นมาจนหมดสิ้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร